แสถ่ายแบบล่าสุดผมไม่ แบบเซ็กซี่ขึ้น
แพนกำลังตามหาหนังสืออยู่เนี่ยค่ะ <laughs> ก็เป็นเป็นความตั้งใจคือเป็นเป็น Women Health จริงๆเราก็ ลงกันมาเรื่อยๆนะคะปีนี้เนี่ยเป็นคอนเซ็ปต์ของการออกกำลังกายเป็นทิปของคนที่เอ่อวิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็ก็ทำอย่างพยายามจะทำอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยต้องพยายามดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ตอนถ่าย ไม่ได้ง่ายเหมือนภาพที่เห็นเลยค่ะ
ทำไมคะมันยากอะไรยังไงเออ
มันยากคือเราก็ จริงๆแล้วมันก็เน้นคือมันไม่ใช่ว่าเอ้ยผู้หญิงทุกคนที่มีซิกแพคแปลว่าสุขภาพแข็งแรงมันก็ไม่ใช่เนาะแต่มันนั่นหมายถึงว่าคนที่ดูแลตัวเองสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นกินออกกำลังกายอะไรเงี้ยค่ะ แค่จริงๆหน้าท้องแบนราบหรือว่าลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อตัวเองมันก็คือเรียกว่าเรียกว่าดีแล้ว แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือพอมันต้องถ่ายมันว่าจะต้องเห็นอะไรบ้าง
ค่ะ อ๋อ
เสื้อผ้าเราไม่ได้เคอะเขินเพราะว่าเราก็ใส่แบบนี้ออกกำลังกายอยู่แล้ว แต่ว่าบางทีท่าโพสอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ติ๋มช่างภาพแกก็จัดเต็ม
อ่า
โหนอยู่บนแบบบนบาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วบางท่ามันก็ มันก็ผิดธรรมชาตินิดนึงซึ่งรู้สึกว่าโอ้มันมันยากจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ก็โอเคค่ะ
ก่อน ก่อนถ่ายต้องมีการเตรียมตัวอะไร เพื่อให้มันชัดเจน
ในในช่วงวีคก่อนที่จะมาถ่ายอะไรเงี้ยก็พยายามออกกำลังกาย
อืม
มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันก็คงไม่ได้เห็นเป็นแบบว่าอะไรขนาดนั้น ซึ่งซึ่งแค่นี้เราก็รู้สึกว่าเออมันมันได้ได้เปลี่ยนอะไรบ้างคือเปลี่ยนการกินเปลี่ยนการดูแลตัวเองอะไรเงี้ยค่ะจะกินทุกอย่างก็อาจจะต้องลดอะไรในบางอย่าง ซึ่งถ้าเราทำได้จริง ๆ มันก็คือสุขภาพของเรา
อืม
strict แค่ไหนคะแพนตอนนั้น
ก็พยายามนะคะเช้าโยเกิร์ตเย็นสลัดอะไรอย่างเงี้ยกลางวันก็โอเคปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าแต่พอเลิกพอถ่ายเสร็จปุ๊บก็
ก็จะเหมือนเดิม
ตะบะแตก <laughs> ด้วยโออดอยากมานานมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็จะพยายามว่าถ้าเราทำได้มันก็ดีกว่า ไม่กินน้ำอัดลมของทอดของมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้ามันเลี่ยงได้มันก็มันก็ดีกับกับร่างกายเราอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ เป็น
แฟน feedback แฟนๆว่าไงบ้าง
ก็มีบ้างแต่ยังไม่ทราบเยอะค่ะแต่ว่าก็ ก็น่าจะโอเคแล้วมั้งค่ะ <laughs> ก็ก็เราก็ตั้งใจเต็มที่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากให้แบบ คือไม่ใช่แค่แพนคนเดียวแต่ยังมีพี่โย แล้วก็มีโยเกิร์ตด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง ซึ่งทั้งสามคนก็เป็นคนที่รักการออกกำลังกายมากๆอยู่แล้ว ก็เลยอยากให้ได้เห็นแบบวิธีคิดของแต่ละคนค่ะ
แฟนๆก็แบบชมว่าคิดถึงไม่เคยเห็นลุคนี้ของแพนมานานแล้วแบบเปรี้ยวๆเซ็กซี่นิดๆอะไรอย่างงี้
เราต้องลุกมาทำอะไรใหม่ๆ
อ๋อ
<laughs> ก็ดีค่ะมันก็มันก็ทำในสิ่งที่เรารักอยู่แล้ว แต่ว่าแค่เหมือนอาจจะได้เห็นเป็นภาพเป็นอะไรที่ชัดเจนมากขึ้นเท่านั้นเองค่ะ
อยากถ่ายอีกเรื่องถ้าเกิดเป็นแฟนแบบเรียกร้องไว้
แพนก็คงต้องออกกำลังกายหนักอีกรอบหนึ่ง <laughs> ก็ก็ถ้ามีโอกาสนะคะ ในคอนเซปต์ดีๆเราก็ยินดีอยู่แล้ว คือ Women Health เขาก็ เรื่องการออกกำลังกายการดูแลตัวเองก็มาเป็นเป็นหัวใจหลักอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เลย
พอได้อยู่คนมีคนสนใจ
ถ้ามีหนังสืออื่นๆ หรือว่าเป็นคอนเซปต์อื่นๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวว่ากัน
เซ็กซี่จ๋าไปเลยนี่อยากได้ไหมเลย
ค่ะ จ๋าแค่ไหน <laughs> ก็ดูดูตามความเหมาะสมแล้วกันค่ะ
อาถามเรื่องเจ้าเวหาหน่อยค่ะตอนนี้ถ่ายทำถึงไหนแล้วตอนของเราเริ่มถ่าย
ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มไปประมาณนึงค่ะ แต่ว่ายังมีการปรับแก้ในบาง ส่วนอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มันสนุกมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะก็เดี๋ยวต้องติดตาม
ให้ พี่ถามนิดนึงค่ะด้วยความที่ตอนแรกที่เปิดมาเรื่องคุณภาพของการถ่ายทำมาสูงแต่เหมือนช่วงของที่เป็นอ้ำกับนุ่น
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
กระแสเรตติ้งไม่ค่อยดีเหมือนมีข่าวว่าทางทรูจะลด
อืม
cost การถ่ายทำในช่วงของเราแล้วของช่วงของน้องใหม่นะคะ
อืม
เรากังวลตรงนี้ไหมคะ
จริงๆแล้วส่วนตัวไม่ไม่ทราบนะคะแต่ว่าก็น่าจะเป็นอยู่ในขั้นตอนของของ production หรือว่าคนทำงานมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งซึ่งแพนว่าคงดูตามความเหมาะสมที่เป็นไปได้แหละแต่แน่นอนว่าเราคงอยากให้ได้เห็น production ที่ยังคงสวยเหมือนเดิมเนาะภาพสวยแล้วก็เนื้อเรื่องที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
True เองก็คงจัดเต็มให้ หรือ feedback อะไรอย่างเงี้ยนั่นก็เป็นเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นในตอนของเราเราก็คงคงพยายามอย่างเต็มที่แหละเนาะคือคือเต็มที่ในบทบาทของเราอย่างนั้นดีกว่าค่ะแล้วก็ในตัวเรื่องซึ่งผู้กำกับเองก็คงดูในส่วนนี้อยู่แล้วผู้จัดเองก็คง คงเอ่อ มีการปรับแก้หรืออะไรในบางส่วนเพื่อให้มัน เข้าที่มากขึ้น
เขาได้มาพูดคุยเรื่องนี้ไหมคะในเรื่องของการปรับคอร์สหรือว่าอะไรก็ตาม
ไม่ค่ะไม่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 ได้มีในส่วนของของส่วน production เนาะแต่ว่าในส่วนของการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ผู้กำกับอยากได้แบบไหนหรือว่าผู้จัดเขาอยากให้เป็นในในทิศทางอะไรอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะมีบอกเรื่อยๆหรือว่าณตอนนี้คือมีการปรับแก้ในบางส่วนอยู่ก็จะมีการอัปเดตกันกันเรื่อยๆค่ะ
อย่างแพนค่อนข้างสนิทกับพี่นัทเขามีแบบมา
เออมี
ค่ะ
คุยให้ฟังไหม
พูดคุยไหมอ่ะ
ไม่ได้ detail นะคะไม่ได้ detail เท่าไหร่คือเราก็คือดำเนินทำในหน้าที่ของเราอย่างนั้นซะมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้ามีอะไรแกก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเช่นว่าเอ้ยนี่พี่กำลังดำเนินการอะไรอยู่แต่ว่าในเรื่องรายละเอียดแบบนั้นเนี่ยก็จะไม่ได้มีอะไร
อืมเราเราไม่ได้กังวลใช่ไหมคะ
เราก็พยายามทำในส่วนของเราแล้วกันเนาะ
เออเหมือนเปิดหัวมาแต่ว่าเรตติ้งไม่มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วถึงตอนเราเอ๊ะ
ทุกอย่างมันก็ต้องค่อยๆเนาะคือเราก็มันก็เป็นละครฟอร์มยักษ์
เออ
เอ่อเรื่องใหญ่ของทาง True for You อะไรเงี้ยค่ะเราก็อยากให้เราได้เปิดก่อนเราได้ได้เริ่มทำได้ลงมือทำก่อนอะไรเงี้ยนะคะเป็นเรื่องแรกซึ่งก็ให้เห็นความตั้งใจละกันเดี๋ยวเรื่องที่สองเรื่องที่สามเราก็คงคงเอ่อนำมาปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ให้มันดีขึ้นถูกใจแฟนๆมากขึ้นตรงตามในแบบที่ที่เอ่อแฟนๆอยากจะติดตามชมเนาะกันมากขึ้นหรือยืดเวลากันให้ยาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะมีอีกเรื่องค่ะมันมีกระแสว่าแบบมีแต่คน big name ที่อยู่ในซีรีส์เรื่องนี้ทำให้การทำงานค่อนข้างยากขึ้นเออ
ค่ะ ไม่มัน <laughs> คือจริงๆแล้วมันก็เป็นส่วนของของการทำงานอยู่แล้วอะค่ะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ
อืม
ค่ะ
คะในในส่วนของแพรในเรื่องของแพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ดูตามความเหมาะสมหรือในในขั้นตอนการทำงานอยู่แล้วก็ไม่ไม่ได้มีอะไร
แปลว่าเวลาคิวที่ตัวใหญ่มาเจอกันโอเคใช่ไหมคะไม่มีแบบว่าต้องเลื่อนกล้องกว่าจะครบอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องใช้เวลานานใช่ไหมคะ
เออ
ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าฉากกับพี่แอนดริวเลยเนาะก็ก็ส่วนมากจะเป็นแพรเลยก็เป็นแบบแก๊งเพื่อนๆอะไรอย่างงี้กันนะคะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะแล้วก็ ก็เหมาะสมอย่างนั้นคือถ้าเกิดว่ามีคิวถ่ายชัดเจนแน่นอนจะทำอะไรเมื่อไหร่ยังไงบ้างอะไรเงี้ยเราก็จะได้ดูรายละเอียดให้ไปให้ให้คิวกันไปอย่างนั้นอะไรเงี้ยค่ะซึ่งพี่ๆที่กองก็น่ารักค่ะ
ก็ไม่ได้มีใครว่ามีข้อแม้เป็นพิเศษหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีข้อแม้เราต้องทนแดดทนฝน <laughs> ก็ตอนนี้ยังโอเคนะคะ
อืม